สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณย้อนอดีตไปกับน้องเมม วันนี้มีอดีต พาเราไปทำความรู้จักกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ วันนี้มีอดีต เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 1941 ประเทศไทยและฝรั่งเศสได้ลงนามในอนุสัญญาสันติภาพที่กรุงโตเกียว หลังจากที่กรณีพิพาทอินโดจีนสิ้นสุดลง ซึ่งทำให้ทั้งสองประเทศสามารถคลี่คลายความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตใหม่ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาค การลงนามในอนุสัญญาสันติภาพระหว่างไทยและฝรั่งเศส ถือเป็นก้าวสำคัญในการคลี่คลายความขัดแย้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองในระยะยาวจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ทั้งสองประเทศสามารถร่วมมือในด้านการค้าและการพัฒนาร่วมกัน รู้อดีตต่อยอดอนาคต การเรียนรู้จากอดีตช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ดีกว่า ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามวันนี้มีอดีตไว้นะคะ น้องเมมมีเรื่องราวสนุกๆอีกเพียบ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ